เปิดเงินเดือนผู้กำกับการหนุ่ยอารักขาตระกูลชินวัตรก่อนมาเป็นบอดี้การ์ดเศรษฐา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ได้รับความสนใจอย่างมากในขณะนี้สำหรับผู้กำกับการหนุ่ยหรือ พันตำรวจเอกวทัญญูวิทยพโลไทยซึ่งหลายคนคงคุ้นหน้ากันดีเพราะเคยเป็นอดีตนายตำรวจคู่ใจของตระกูลชินวัตร ทำหน้าที่อารักขา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โดยผู้กำกับการหนุ่ยเข้ามาอยู่ในทีมอารักขาทักษิณในช่วงปลายรัฐบาลก่อนถูกพิษรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทำให้ ผู้กำกับการหนุ่ยโดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเซ็นคำสั่งย้ายไปเป็นสวสปสภกรงปีนังจังหวัดยะลา ก่อนที่จะมีคำสั่งขอตัวผู้กำกับการหนุ่ยมาช่วยราชการในสำนักงานรองผู้บัญชาการตำรวจ ประจวบกับพรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จึงมีคำสั่งโยกย้ายผู้กำกับการหนุ่ย กลับสันติบาลเป็นสวฝขวสิบกสหนึ่งมีหน้าที่ดูแลเขตบ้านจันทร์ส่องหล้าของคุณหญิงอ้อ คุณหญิงพจมานดามาพงษ์ณป้อมเพชรอดีตภรรยาของทักษิณเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และล่าสุดผู้กำกับการหนุ่ยหลังจากที่เคยเป็นอารักขาคู่ใจตระกูลชินวัตรก็ได้กลายมาเป็นบอดี้การ์ดดูแล นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย โดยผู้กำกับการหนุ่ยอยู่ในระดับข้าราชการตำรวจยศพันตำรวจเอกพิเศษได้รับเงินเดือนในระดับส ห้าอัตราเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งเงินเดือนดังกล่าวยังไม่รวมกับค่าเงินประจำตำแหน่งและสวัสดิการต่างๆอีกด้วย